สวัสดีครับ เพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ วันนี้ช่องสมาคมชาแนล จะมาทำคลิปการซื้อขายเหรียญให้เพื่อนๆได้รับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการซื้อขายเหรียญของทางช่องสมาคมชาแนลนะครับ ครับสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามทางช่องของเรานะครับ ก็อย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม เพื่อเพื่อนๆจะไม่พลาดข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญที่ทางช่องของเรานำมารีวิวให้เพื่อนๆได้รับข้อมูลกันสำหรับวันนี้นะครับก็มีเหรียญ2เหรียญนะครับชนิด1บาทกับชนิด5บาทของรัชกาลที่9ที่ทางช่องธนพัฒน์ชาแนลติดต่อมา ก็ได้มีการตกลงกัน จะส่งมอบเหรียญให้กับทางช่องธนพัฒน์ชาแนลไป โดยทางช่องก็ได้โอนตังมาเรียบร้อยแล้ว ให้กับสมาคมชาแนลนะครับ ซึ่งช่องของเราทั้ง2ช่อง3ช่อง ทั้งช่องธนพัฒน์ชาแนลช่องรุ่งเรืองชาแนล2513ก็เป็นช่องเครือข่ายกันนะครับ ทางช่องธนพัฒน์ชาแนลมีออเดอร์เข้า แต่สินค้าไม่มีส่งลูกค้าก็โทรมาติดต่อมาทางช่องสมาคมชาแนลพอดีช่องสมาคมชาแนลก็ไม่มีในช่วงของการติดต่อเข้ามานะครับ แต่วันต่อมานะครับทางช่องสมาคมชาแนลก็มีเหรียญตามที่ทางช่องธนพัฒน์ชาแนลติดต่อมาตามออเดอร์นะครับ ก็ได้ตกลงกันจะส่งเหรียญไปให้กับทางช่องจำนวน2เหรียญนะครับ เหรียญที่ช่องธนพัฒน์ชาแนลติดต่อมาก็คือเหรียญพระเศียรตรงนะครับเหรียญพระเศียรตรงของร.9นะครับ ชนิด1บาทตามที่ในคลิปนี้นะครับ ก็ทางเราก็ ทางเราช่องสมาคมชาแนลก็จะทำการ ส่งเหรียญไปให้ นะครับ การที่มาทำคลิปให้ เพื่อนๆ FC ของ ช่องสมาคมชาแนลได้ รับรู้ ข้อมูลการซื้อขาย ก็เป็นการยืนยันว่า ทางช่องสมาคมชาแนล มีจริง แล้วก็ขายจริงซื้อจริงนะครับซื้อมาขายไป นะครับ ก็เป็นเรื่องจริงที่ทางช่อง ธนพัฒน์ ชาแนล ติดต่อสอบถามมา แล้วก็เป็นเรื่องจริงที่ทางช่อง ธนพัฒน์ชาแนล เกี่ยวกับการประกาศรับซื้อเหรียญ นะครับเพื่อเป็น สิ่งที่ยืนยันให้กับ FC ไม่ว่าจะเป็นทางช่องสมาคมชาแนล FC ของช่องสมาคมชาแนล นะครับ FC ของช่องธนพัฒน์ชาแนล นะครับ ก็จะได้รับรู้ ข่าวสารเกี่ยวกับการซื้อขาย นะครับว่าเป็นการซื้อขายจริง นะครับไม่ได้ ทำ วิวแต่อย่างใดนะครับ ดังนั้นจึง ต้องมาทำคลิป ให้เพื่อนๆนะครับได้รับ ทราบ พร้อมกันนะครับ ก็คือวันนี้จะส่งเหรียญทั้งสองเหรียญนี้ไปให้กับ ทางช่อง ธนพัฒน์ชาแนล นะครับ เหรียญพระเศียรตรง นะครับชนิด1 บาทของรัชกาลที่ 9 ปีพ.ศ. 2557 นะครับ เหรียญนี้ก็ รับซื้อตั้งแต่300ถึง500 บาทนะครับ ราคารับซื้อนะครับ แต่สำหรับ เหรียญชนิด5 บาทปี 2546 นะครับ ก็รับซื้อ ตั้งแต่ 300 บาทถึง500 บาท นะครับ แต่ราคาขาย นะครับ คือถ้าทางช่องสมาคมชาแนลขายไป ช่องอื่น นะครับ ก็ราคาก็จะต่าง นะครับจะต่างกับ ที่ขายไปให้กับช่องเครือข่าย นะครับเพราะว่าช่องเครือข่ายเราจะ เข้าใจกันนะครับเราจะเข้าใจกันนะครับ เราก็จะ ดูแลกันด้วยนะครับในส่วนของการ แบ่งปันกันเกี่ยวกับเหรียญพระเศียรตรงหรือเกี่ยวกับเหรียญพศหายาก นะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ หวังว่าเพื่อนๆ FC ของ ช่องของเรา สมาคมชาแนล หวังว่าคงจะได้รับ ข้อมูลข่าวสาร นะครับ คือทางช่องธนพัฒน์ชาแนลก็ หลังจากที่คุยกัน ตกลงกันแล้ว นะครับ ทางช่องธนพัฒน์ชาแนลก็โอน เงินมาให้ นะครับแต่ผมยังไม่ได้ส่งเหรียญ นะครับผมต้องทำคลิปให้กับ เพื่อนๆ FC ได้ รับรู้ข้อมูลก่อนนะครับ หลังจากผมทำคลิปเสร็จแล้วผมก็จะส่งเหรียญไปให้กับทางช่องธนพัฒน์ชาแนลนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ